วันนี้เราเรียนหัวข้อในเรื่องของ ครอบครัวกับสุขภาพ ซึ่ง ครอบครัวมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง เกี่ยวกับสุขภาพของเด็กๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวกันยังไง มันเกี่ยวนะคะ เป็นสิ่งสำคัญด้วย เรามาดูกัน อ่านได้ไหมเอ่ย ความสำคัญและอิทธิพลของครอบครัวที่มีต่อสุขภาพและชีวิต อย่างที่คุณครูบอกว่าครอบครัวมีความสำคัญต่อสุขภาพและชีวิตของเด็กมาก เดี๋ยวเรามาดูกันทีละ หัวข้อนะคะว่า ครอบครัวมีผลต่อ สุขภาพกายและก็สุขภาพจิตของเรา รู้จักสุขภาพจิตไหมคะ ไม่รู้จัก นักเรียนมีอารมณ์อะไรบ้าง โกรธ อารมณ์ดี อารมณ์เสีย <laughs> อารมณ์ร้าย <laughs> อารมณ์อะไรบ้าง ร้ายกาจ บางทีเราก็ร้องไห้ซึมเศร้า อันนี้เขาเรียกว่าสุขภาพจิตนะคะ บางคนที่มาโรงเรียน นั่งเรียนหน้าตาซึมเศร้า เพื่อนพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย เพื่อนเล่นด้วยก็ไม่เล่นด้วย แสดงว่าคนนั้นมีสุขภาพจิตดีหรือไม่ดี ไม่ดี กับอีกคนหนึ่งมาโรงเรียน <laughs> หัวเราะตั้งแต่เข้าประตูโรงเรียนเลย อันนั้นสุขภาพจิตเกินละ <laughs> ไม่ใช่ละ คนสุขภาพจิตอย่างคีตพัฒน์เข้ามาที่โรงเรียน ยิ้มแย้มแจ่มใสเจอครูก็สวัสดี เจอเพื่อนๆก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงว่าคีตพัฒน์มีสุขภาพดีไหมคะ สุขภาพจิตดี งั้นเรามาดูกันว่าผลต่อสุขภาพกายกับครอบครัว เป็นยังไงนะคะ อ่านตรงนี้หน่อยค่ะ ครอบครัว มีผลต่อสุขภาพกายของเด็กๆก็คืออย่างเด็กๆเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตใช่ไหมคะเราใช้อะไรในการเจริญเติบโตบ้างอย่างที่ครูพี่กุลสอนไปแล้วมีอะไรบ้าง อาหาร น้ำ
อากาศ
อากาศ
ห้ามกินนะ
อาหารนี่มีกี่หมู่คะ
ห้า
ห้าหมู่มีอะไรบ้างหมู่หนึ่ง เนื้อสัตว์สอง ข้าวสาม
อากาศ
ผักสี่ พวกแตงโมสับปะรดเป็นอะไรเอ่ย
ผลไม้
ผลไม้ห้า ไขมันอันนี้ก็คืออาหารห้าหมู่ถ้าเด็กๆได้รับการรับประทานอาหารที่ดีอาหารครบห้าหมู่แล้วก็มีการออกกำลังกายใครเล่นกีฬาบ้าง ใครไปวิ่งบ้าง ใครเล่นกับเพื่อนวิ่งเล่นกับเพื่อนนี่ก็คือการออกกำลังกายแล้วเอามือลงค่ะแล้วมีการพักผ่อนที่เพียงพอ อันนี้ก็จะช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ซึ่งการปฏิบัติตนตามคำแนะนำของพ่อแม่อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี อย่างตั้งแต่เด็กนักเรียนเกิดมา ใครเป็นคนหาอาหารให้นักเรียนทาน ถ้าคุณแม่ ให้ทานอาหารที่ สมมติว่าเด็กๆชอบทานแต่ หมูหยองอย่างเงี้ย คุณแม่ก็เห็นเลยว่าอุ้ยเด็กๆทานหมูหยองหมูหยองได้เยอะทานได้อย่างเดียวก็เลยซื้อแต่หมูหยองให้ซื้อแต่หมูหยองให้เป็นยังไง ได้รับสารอาหารครบไหมคะ ไม่ครบถ้าคุณแม่ดูแลเลี้ยงดูเด็กๆให้กินแต่หมูหยองตั้งแต่เด็กจนโตมาเด็กๆก็จะกลายเป็นเด็กขาดสารอาหารแต่ถ้าคุณแม่ของเด็กๆ ให้ทานผักทานผลไม้ทานเนื้อทานข้าวหาทุกอย่างเลยที่เป็นอาหารครบ5หมู่แล้วเด็กๆเลือกที่จะรับประทานตามที่คุณแม่หามาให้เป็นไงคะสุขภาพของเด็กๆจะเป็นไง แข็งแรงเจริญเติบโตได้ดี แต่มีบางคนนะคะที่ว่าคุณพ่อคุณแม่บอกอะไรอย่างเช่นลูกจ๊ะเดี๋ยวตื่นนอนมาหนูต้องไปแปรงฟันนะถ้าบางคนปฏิบัติตามคุณพ่อคุณแม่ฟันก็จะเป็นยังไงคะ
ไม่พูด
ไม่ผุฟันขาวสะอาดแต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่แปรงจะนอนเป็นไงคะ
แม่
แม่ตี เราไม่เชื่อพ่อแม่ฟันของเราก็จะผุไม่สวยด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งสุขานิสัยต่างๆที่จะทำให้เด็กๆมีสุขภาพดีก็เริ่มต้นจากการปลูกฝังจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวของเด็กๆเป็นอันดับแรก ไม่ใช่ว่าเกิดมาคุณครูไปสอนนักเรียนแปรงฟันเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใครสอนคะ คุณพ่อคุณแม่ของเราถ้าคุณพ่อคุณแม่สอนดีเด็กๆปฏิบัติตามเราก็จะมีสุขภาพฟันที่ดีนะคะ อย่างสุขานิสัยในการนอนหลับพักผ่อน เด็กๆนอนกันกี่โมงเอ่ย ใครนอนเกิน2 ทุ่ม
พรุ่งนี้เรานอนกัน2 ทุ่ม
ทำอะไรอยู่ถึงนอนดึก ทำการบ้าน ทำอะไร ใครทุ่มหนึ่งก็นอนแล้ว เอามือลงปกติเด็กๆต้องนอนกี่ชั่วโมงคะ
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง ใครนอนมากกว่านี้บ้างใครนอน10 ชั่วโมง
เมื่อวานนอน
อย่างเด็กๆวัยเด็กๆวัยเรียนวัยกำลังเติบโตอย่างน้อยเด็กๆต้องนอน 9-10 ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อเป็นการพักผ่อนที่เพียงพอบางคนติดละคร มีไหมมีไหม
มี
โสภิดาหัวเราะเลยติดละครนอนดูละครกับคุณพ่อคุณแม่นู่นแหละเที่ยงคืนรู้จักเวลาเที่ยงคืนไหมคะ เที่ยงคืนตีหนึ่งรู้จักเวลาตีหนึ่งไหมคะ อย่างวันนี้เป็นวันศุกร์ พอเป็นตีหนึ่งปุ๊บจะเป็นวันอะไรคะ ก็จะเป็นวันเสาร์บางคนนู่นแหละตีหนึ่งตีสองนอนพอจะมาโรงเรียนอีกวันเป็นไงนอนเพียงพอไหมคะ ไม่เพียงพอ สมองเนี่ยถ้านอนไม่เพียงพอสมองก็จะไม่ปลอดโปร่งมาเรียนก็จะเรียนไม่รู้เรื่อง อย่างน้อยเด็กๆต้องนอน 9-10 ชั่วโมง สำหรับการแปรงฟันคุณพ่อคุณแม่ก็จะสอนให้เด็กๆแปรงฟันตื่นนอนก็ต้องแปรงฟันพอจะเข้านอนก็ต้องแปรงฟันอันนี้คุณพ่อคุณแม่จะบอกเด็กๆสอนเด็กๆตั้งแต่เล็ก อยู่แล้วนะคะ การ ทำความสะอาดตนเอง การ อาบน้ำสระผม คุณครูสอนเด็กๆตั้งแต่เกิดหรือเปล่าไม่ใช่คนที่สอนเด็กๆก็คือ คุณพ่อคุณแม่ซึ่ง คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนปลูกฝังในเรื่องของสุขภาพแก่เด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดร่างกาย การทำความสะอาดมือ การอาบน้ำ การทำงานบ้านทุกสิ่งทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การ พฤติกรรมเหล่านี้เราได้รับการปลูกฝังมาจากครอบครัวนะคะ อย่างการทานอาหารคุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกเด็กๆไหมว่าอย่าพูดหรือว่าเล่นกันเวลาทานข้าวบอกไหมคะ บอกเชลิสว่าบอกครับ ซึ่งเราก็ควรจะนำมาปฏิบัติตามเป็นการส่งเสริมให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อมา ผลต่อสุขภาพจิต ครอบครัวมีผลต่อสุขภาพจิตอย่างไร ครอบครัวเป็น สิ่งที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพจิตอย่างบางทีครอบครัว บางครอบครัวพ่อแม่ทะเลาะกันพอ สมมุติว่าหนูเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันหนูจะรู้สึกยังไงคะ
ร้อง
ร้องไห้ตามไปด้วย <laughs> รู้สึกยังไงคะสดชื่นไหม ไม่ถ้าเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันหนูก็จะรู้สึก
หน้าบึ้ง
ซึมเศร้า สุขภาพจิตดีไหม ไม่ดีเห็นไหมพ่อแม่ทะเลาะกันก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตเราแล้ว <laughs> ถ้าครอบครัวของเด็กๆมีความรัก การทะเลาะกันของพ่อแม่อาจจะเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าบางทีเราอยู่ด้วยกันเราก็อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเพราะว่าบางทีเราก็ไม่เข้าใจกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้ความเข้าใจใช้ความรัก บางทีพ่อแม่ทำงานมาเหนื่อยๆ อาจจะทะเลาะกับแทนที่แม่จะทะเลาะกับพ่อละแม่ทะเลาะกับเราแทนได้ไหม <laughs> ได้เพราะว่าเราซนไงคะเราดื้อ ครอบครัวที่มีความรักความอบอุ่นสมาชิกในครอบครัวก็จะมีสุขภาพจิตดี เราก็จะเป็นเด็กยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะพ่อแม่รักกันดีเราก็จะมีสุขภาพจิตดีด้วยนะคะ มีไหม เป็นไงอย่างครอบครัวนี้เป็นไงคะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส มีอะไรบ้างที่จะทำให้ครอบครัวเรามีความอบอุ่น เราต้องทำอะไรบ้างครอบครัวเราถึงจะอบอุ่น อะไรนะคะ
ทำดี
ทำดีทำยังไงบ้างเลยทำดี เด็กถ้าเป็นเด็กๆก็ต้องช่วยทำงานบ้านถ้ามีเวลาว่างในครอบครัวเราอาจจะชวน คุณพ่อคุณแม่ไปออกกำลังกายไปทำกิจกรรมต่างๆไปเที่ยวเป็นการสร้างความรักในครอบครัวของเรานะคะ อย่างที่ครูบอกถ้าสมาชิกในครอบครัวขาดความรักความอบอุ่นพ่อก็ไม่สนใจแม่แม่ก็ไม่สนใจลูกเป็นไงครอบครัวจะมีความสุขไหมคะ ระหว่างหนูมีการบ้าน ระหว่างมานั่งทำเองงมทำเองโอ้ทำเองดีกว่าคิดเองกับมีคุณแม่มาช่วยทำหนูจะเลือกอันไหนคะ ทำเองหรือว่าให้คุณแม่ช่วยทำ
ทำเอง
<laughs> และที่ ข้อไหนที่หนูไม่เข้าใจหนูคิดเองกับมีคนมาช่วยหนูทำหนูจะเลือกอันไหนคะ
คิดเอง หนูเลือกว่า
ให้คุณแม่ช่วยเราคิดด้วยเป็นการสร้างความผูกพันระหว่างแม่ลูกได้นะคะแต่ถ้า เราจะทำอะไรแล้วอยู่ที่บ้านไม่มีใครดูแลเราเลยเสื้อผ้าเราก็ต้องซักเองอาหารเราก็ต้องหามาเองเป็นไง รู้สึกขาดความรักไหมคะ รู้สึกขาดความรักถ้าสมมติว่าครอบครัวของหนูไม่เอาใจใส่ดูแลต่อกันก็จะเกิดปัญหาครอบครัวขึ้น บางคนก็จะกลายเป็นเด็กมีปัญหา ถ้าพ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยๆ <laughs> มีไหมคะมีไหมคะ มี พี่ลานบอกมีพ่อผมเคยทะเลาะกับแม่อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วยิ่งถ้าเป็นพี่กับน้องทำกันอย่างนี้เป็นไง ครอบครัวจะมีความสุขไหมคะ ไม่มีถ้าเป็นพี่ก็ต้องเสียสละให้น้องนะคะน้องก็อย่าไปรังแกพี่นะคะ ถ้าน้องเสียใจน้องร้องไห้เราเป็นพี่ต้องทำยังไง ไม่เอาหน้าอย่าคิดมากน้อง <laughs> น้อง ดีๆอย่าร้องนะ เป็นการช่วยปลอบน้องนะคะ จบลงแล้ว ในเรื่องของครอบครัวที่ว่ามีผลต่อสุขภาพจิตและก็สุขภาพกายของนักเรียนวันนี้คุณครูก็มีใบงานใบกิจกรรมมาฝากเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะแจกให้ซึ่ง ในห้องเรียน ปลายทางโรงเรียนวังไกลกังวลคุณครูก็นำใบงานไปแจกไว้ที่ห้องแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ